สวัสดีครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับ ก็เดี๋ยว มาตีปลากันนะครับ ที่คลองใกล้ๆที่พักนี่ DNA ครับ Z เอ้ย ตัวใหม่นะครับเหยื่อตีปลาช่อนโดยเฉพาะเลย DNA Z เอ้ยนี่ตัวเบ็ดโอเนอร์นะครับ ผมโมใส่ตะกั่วนิดหน่อย เพื่อจะส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นนะครับ โอเค ชื่อรุ่นว่า DNA นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลังเลิกงานนี้จะมีผลงานหรือเปล่า คลองนี่ก็ไม่ค่อยจะมีปลาซะด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะครับวันนี้เดี๋ยวลองดูกัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็รอก Spider Bison นะครับสาย Pe น้ำมอสเซียนป่า แล้วก็คัน SNS Amazon Go นะฮะ ไปดูกัน กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะคลองมันต่ำลงไปนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตามมากัดครับอุ้ยตามมากัดแบบงงๆครับ โอ้โหกำลังจะลากมาเร็วๆนะครับ จะยกเหยื่อขึ้นนะครับ มา นี่พามาดูนะฮะ กัดตรงนี้นะครับ ลากตีตีไปแล้วก็เลาะมานี่นะครับ กัดปุ๊บไม่โดนเลยหยุดเหยื่อ แล้วก็จะยกครับเคาะเคาะเคาะแม่งกัดตุ้ม งัดขึ้นมาเลยปลาช่อนครับ โอ้โห <laughs> อะไรจะกัดง่ายขนาดนั้นนะครับ ใสดีด้วย นี่ เป็นปลาช่อนตัวสวยๆเลยนะครับ กัด DNA Z เอยนะฮะ กล้องไม่น่าจะเห็นนะครับ เพราะมันยกขึ้นมาแล้ว สุดยอด มาแล้ว โอ้ยหลุด โอ้โห โอ้โห หลุด เละเลย หลุดได้ไงวะ โอ้ยตีไปกี่ไม้สองไม้นะครับ กัดหลุดเลย เฮ้ย น้ำเน่าน้ำเสียนะฮะโอ้โห เหยื่อดำเละเลย อู้ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ โอ้สายพันลอกครับ วัดปุ๊บสายพันลอกเลยนะครับ กี่แต้มแล้วครับนะ
แต้มเดียวครับ
แต้มหนึ่งครับโอ้
เอ้าหลุด
โอ้ปลาหลุดครับ เดินมาโชว์กล้องพอดีเลยนะครับ โหย <laughs> ไม่ กัด โอ้โห ใส่นี้ โอ้ ไซส์นี้อยู่นะครับไซส์ใหญ่หลุด ไม่ได้ตัวนี้เข้าเต็มเลยครับเจาะกระโหลกเลย นี่ ดี เอ็น เอ ครับ ดูมันยังกล้ากัดนะครับ <laughs> นี่ ปล่อยไปนะครับ เอ้ย